ทำช่อง TikTok ยังไงให้ได้ 1 ล้านผู้ติดตามพิเศษมากๆ TikTok ผู้ติดตาม 1 ล้านคนเรียบร้อยแล้ว ก็มาแชร์มาแบ่งปันให้นะคะ เสมอเหมือนเป็นช่องของตัวเองเลยเนาะความสำเร็จนี้นะคะ นับรวมความสำเร็จไปเลยนะคะโค้ชเยียเนี่ยใช้มาตลอดเวลา ถ้าใครสำเร็จโค้ชเยียก็จะนับรวมไปด้วยเลยนะคะ มันสำคัญมากๆโค้ชเยียเนี่ยได้ใช้เรื่องนี้มาตลอดระยะทาง ระหว่างการเดินทางมีผู้ติดตามตั้งแต่0คนจนถึง 1 ล้านคนเลย การนับความสำเร็จของเราตลอดระยะทาง ทุกจำนวนเล็กๆน้อยๆก็นับหมดคลิปบางคลิปของโค้ชเยียนะคะ ยอดวิวหลักสิบก็มีนะทุกคน หลักร้อยก็มีหลักพันก็มีกฎข้อหนึ่งเลยคือ เราต้องนับทุกจำนวน แค่ยอด1วิว2วิวแบบเนี้ยจำนวนที่เราได้ลงมือทำนั่นน่ะก็คือความสำเร็จแล้ว เนี่ยคือสิ่งที่โค้ชเยียใช้มาตลอดโค้ชเยียจะให้ดูอันนี้นี่ค่ะ อันนี้มีผลมากๆต่อการทำงานของเราโปรเจกต์ต่างๆ นานาของเราให้สำเร็จแล้วก็อันเนี้ยโค้ชเยียใช้ในระหว่างการเดินทางปั้นช่อง TikTok ก็คือใช้อันนี้มาตลอดเลย ได้ลงรูปไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้นะเขาเรียกว่าเกณฑ์วัดอารมณ์ อารมณ์ที่เป็น vibration สูงสุดเลยนะ คือปิติยินดี การรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอิสรภาพ ตัวเราเนี่ยเลือกที่จะทำสิ่งนี้ด้วยตัวเอง นี่คือความรู้สึกเป็นอิสรภาพ ตัวเราเองเนี่ยทำด้วยความรัก กตัญญูเห็นคุณค่า ตัวเราเองมีความสุข อันนี้คืออันดับหนึ่งของการมีพลังงานสูงเลยนะคะ รักษาระดับไว้ที่ระดับ 1-7 ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมีความเบื่อจะอยู่ที่ระดับ 8 พวกเนี้ยเป็นพลังงานที่มันจะทำให้เราอ่ะไม่ได้ผลลัพธ์ เคยไหมคะ เบื่อมากเลยเซ็งกับชีวิตมากเลย เซ็งกับสิ่งที่ทำมากเลย อารมณ์เบื่อมองโลกในแง่ร้าย รำคาญหงุดหงิดหมดความอดทน รับไม่ไหว ผิดหวัง เคยทำได้คลิป 40 ล้านวิว แล้วอีกวันน่ะได้ 400 วิว ผิดหวังจ้า โค้ชเยียเริ่มไต่ตัวเองขึ้นมาเลยว่าฉันขอบคุณที่ฉันได้ลงคลิปวันนี้สำเร็จที่ฉันได้ใช้เวลากับมันแล้ว มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เองค่ะทุกคน ไม่ว่าตอนนี้คุณทุกคนที่กำลังฟังโค้ชเยียอยู่ อยากจะสำเร็จเรื่องอะไร แค่เราได้ลงมือทำอ่ะ แค่นั้นแหละสำเร็จแล้วขอบคุณเขา แล้วมันจะอยู่ในอารมณ์พวกนี้ค่ะ แล้วพอทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง มันจะพาคุณไปถึงเป้าหมายที่คุณอยากได้แน่นอน ถ้าโค้ชเยียหยุดไปอ่ะ1 ล้านผู้ติดตามไม่มีทางได้เลย พกแผ่นเนี้ยไปทุกที่ แล้วลองใช้พลังงานข้างบนเนี้ยกับการที่เราดำเนินชีวิตในแต่ละวัน หมายความว่าอะไร อันนี้คือพลังงานต่ำใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเบื่อเราหงุดหงิด เราอะไรก็ตามที่อยู่ตรงเนี้ยจับตัวเองปุ๊บให้ย้ายตัวเองมา ขอบคุณอะไรก็ได้หาขอบคุณอะไรก็ได้ ขอบคุณกระต่าย ขอบคุณหมาแมว ขอบคุณเสื้อตัวนี้ บางทีโค้ชเยียเนี่ยกำลังจะปี๊ดแล้วนะ แบบโหยรับไม่ไหวแล้วผิดซ้ำผิดซากโอเค นึกขอบคุณอะไรก็ได้ ขอบคุณอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกดีขึ้น พอเราขอบคุณปุ๊บ อารมณ์เปลี่ยน มุมมองที่เรามองเขาเปลี่ยนไป อารมณ์ที่สูงมันจะพาให้เราสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นค่ะทุกคน พวกแบบอารมณ์พลังงานต่ำก็จะส่งต่อให้เราอะทำอะไรในแบบพลังงานต่ำ แต่ถ้าเราจับได้ว่าเรากำลังอยู่ในอารมณ์พวกนี้ ดึงตัวเองขึ้นมาเลือกสักข้อหนึ่งที่เราจะดึงตัวเองขึ้นมาได้กลับกลายเป็นว่าอารมณ์พวกนี้มันหาย เพราะฉะนั้น1 ล้านผู้ติดตามทุกคน การที่เราจะทำอะไรจนได้ผลลัพธ์ที่เราอยากได้ มันต้องมีพลังงานบวกขับเคลื่อนเสมอ เก็ตไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอารมณ์ลบ แล้วเราเพิ่มพลังตัวเองด้วยอารมณ์บวกๆนั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เราอะพาตัวเองไปลงมือทำให้ได้ผลลัพธ์ในแบบที่เราต้องการ เคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยก็คือ เวลาที่เราทำคลิปให้ขอบคุณตัวเอง ยอดวิวเท่าไหร่ก็ขอบคุณเขา ขอบคุณนะที่ลงมือทำลงคลิปวันนี้ ขอบคุณเท่านั้นแหละค่ะ พอละสำหรับวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ลงคลิปใหม่ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ ใช้สิ่งเนี้ยประสบความสำเร็จในการสร้างผู้ติดตามในช่อง TikTok จาก0ผู้ติดตามถึง 1 ล้านผู้ติดตามในระยะเวลา 7 เดือน ใช้สิ่งนี้เลยที่ขับเคลื่อนและไม่หยุดลงมือทำมันก็ได้ผลลัพธ์จริงๆ แล้วจริงๆแล้วโค้ชเยียเนี่ยใช้กับทุกอย่างที่ประสบความสำเร็จด้วย เฉลิมฉลองได้ยอดผู้ติดตาม 1 ล้านผู้ติดตามในระยะเวลา 7 เดือนนะคะ เย้ จะมาให้ของขวัญพิเศษสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็น best version อยากจะเป็นตัวคุณในแบบที่ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ให้บรรลุเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายอะไรก็ตาม ให้ตัวเองได้มีวินัยและทำต่อเนื่อง มีกำลังใจดีๆให้กับตัวเอง ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราสร้างได้เองมันเป็นอะไรที่เป็นแก่นแท้ที่สุดในคลาสนี้เนี่ยจะสอนให้คุณเป็น best version จากตัวคุณเอง พูดง่ายๆ มันเหมือนกับการที่เราเป็นโค้ชตัวเองเนี่ยแหละค่ะโค้ชเยียเริ่มมาจากการที่โค้ชเยียเนี่ยโค้ชตัวเองเนี่ยแหละ <laughs> โค้ชเยียคือโค้ชตัวกูเอง <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะคลาสนี้เนี่ยราคาเต็ม 9,900 บาท พิเศษให้ทุกคนเลยเป็นตัวเลขมงคลนะแถมแถมแถม ราคาพิเศษมากๆ ลงทุนเพื่อตัวคุณเองนะคะ คนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลงทุนเพื่อตัวเองได้ไหมคะ โค้ชเยียจะให้เทคนิคที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็น best version โค้ชเยียพูดหน้ากล้องไม่ได้เลย ไม่ใช่แค่พูดหน้ากล้องนะ แต่พูดกับคนอื่นไม่ได้เลย ถ้าพูดกับคนอื่นปุ๊บมันจะแบบหนีไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ คือถ้าใครมาเคยเห็นคลิปที่โค้ชเยียไปเรียนพูดอะไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าเสนอความคิดเห็นอะไรใดๆ คือมึงอย่ามายุ่งกับกู อารมณ์ตอนนั้นคือกูไม่อยากคุยกับใครเลย ผลลัพธ์ก็คือ งานไม่รุ่งเลย เงินก็ไม่มี อายก็อายทำอะไรก็ไม่อยากทำแต่ไม่ได้แล้วชีวิตต้องดำเนินต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยปลดล็อกตัวเองด้วยการโค้ชตัวเองนะคะ ในคลาสนี้เนาะก็จะเน้นไปที่การโค้ชตัวเองเนาะให้คุณเนี่ยได้ มีวินัยได้มั่นใจเพิ่มมากขึ้น ได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่โค้ชเยียถนัดมากๆ จากคนที่ขี้อายขี้กลัว ไม่กล้าทำอะไรเลยกลัวมากๆกลับกลายเป็นคนที่แบบว่าหน้าหนามาก <laughs> ต้องยอมรับว่าเป็นคนที่หน้าด้านหน้าด้านมากคือเฮ้ยถ้าอันเนี้ยฉันอยากทำฉันจะทำและถ้าฉันคิดว่ามันดีฉันก็จะทำต่อไป จนมันแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองพอเราอะรักตัวเองอะค่ะคนอื่นก็มอบความรักให้กับเราแบบเนี้ยเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือคือหลายๆคนที่มาเจอโค้ชเยียก็จะบอกว่าไปทำอะไรมา <laughs> คือไปทำอะไรมาทำไมถึงเปลี่ยนได้ขนาดนี้ ไปหาอาจารย์ที่ไหนไปหาโค้ชที่ไหนไปเรียนอะไรมาว่างั้นแหละจริงๆแล้วโค้ชเยียเนี่ยคือโอ้โห เรียนมาเยอะมากคือสำหรับคนที่เรียนเยอะมากแล้วยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองโค้ชเยียรู้เลยว่าคุณติดอะไรโค้ชเยียรู้ว่าคุณติดอะไรอ่ะเพราะตอนที่โค้ชเยียเรียนเยอะอ่ะโค้ชเยียเรียนมาเป็น5ล้านบาทเลยนะคะก็ยังไม่ปลดล็อกยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองยังไม่สามารถดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้อ่ะแต่โค้ชเยียไปเจออยู่ เรื่องนึงซึ่งอยู่ในคลาสนี้แหละมันก็จะเป็นสิ่งที่จะปลดล็อกคุณเหมือนกันให้คุณเป็น best version ของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจจะลงทุนเพื่อตัวเองนะคะราคา999 บาทสำหรับคนที่สนใจแล้วก็ลงเวลาบ่ายโมงวันพรุ่งนี้นะคะ999 บาทราคาดีงามมากๆโค้ชเยียจะให้เต็มที่เลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่โค้ชเยียตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าได้1ล้านผู้ติดตามโค้ชเยียต้องให้คืนกลับไปกับผู้คนโอ้ยดีใจมากๆเลยวันนี้ที่ได้ออกมาไลฟ์นะคะใครที่สนใจก็ทักทีมงานได้เลยนะคะความสุขมากๆนะคะทุกคน